สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวน้อยในชนบท จะพาทุกคนมาชมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยค่ะ มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เราจะนำหน่อไม้ไปแกงนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกก็อร่อยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูก็แซ่บแซ่บนะคะ แซ่บหลายค่ะ หน่อขาวๆเลยนะคะ สวยสวยค่ะ สำหรับใครที่ชอบแกงหน่อไม้นะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ดังๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ แมงวันเยอะมากๆเลยค่ะ ฝานหน่อไม้ให้บางๆนะคะ ฝานหน่อไม้เป็นชิ้น ฝานหน่อไม้ให้บางๆ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำหน่อไม้ไปต้มนะคะ ไปต้มหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็เทน้ำขมๆทิ้งนะคะ เทน้ำหน่อไม้ขมๆทิ้งนะคะ แล้วก็นำหน่อไม้ไปแกงได้เลยค่ะ